มาอีกแล้วเพื่อนๆตลาดเพื่อนบ้านค่ะพี่น้อง คืมดีตัวเรามาเนี่ย แต่ว่ากะฮ้อนคือเก่า
แต่คือกันจุกบ่ตำบินบินซื้อกับว่าตำได้อีจุกก็ได้ ก็บินว่ะ
ใช่จะไฟบ่ได้เสียค่าโต้ไอ้แล้ว
เออจุกเจ้านาใช้บริการใหม่นะโยม
โทรศัพท์กู กล้องมันบ่ให้เปิด
บ่ได้เสียค่าโต้
ถ่ายรูปก็บ่ได้
เออ เออ ซื้อใหม่ค่ะ
เอามึงอย่าว่าซื้อไหม
<laughs> ซื้อใหม่ค่ะ
กูปรึกษามึงนี่กูให้มึงเฮ็ดอันให้ความคิดกูแม่นว่ามึงสิบอกกูไปซื้อเครื่องใหม่อีก
โอ้ยข้อยก็บ่รู้เนาะ
โทรศัพท์นี่
เอาไปให้ดูเฮ็ดให้มันมา
ไปกันค่ะ
พี่
ตลาดเพื่อนบ้าน
ตลอดผู้ เขาแต่ละหลายแค่ละร้อยอยู่ในนั้น
โทรศัพท์บ่ให้กูถ่ายรูปหมอถ่ายรูปก็บ่ได้เปิด
นี่ค่ะ
วิดีโอ
ก็บ่ได้
เออ เสียเสียแต่เพิ่นสี่คนนี่ล่ะ
ไปตลาดกันค่ะเพื่อนๆ บาดหมักนัด
หวานขนาดนั้น
หน่วยจักบาทละเนี่ย
สามหน่วยร้อยมันขาย
สามลูกร้อย สามลูกร้อยพี่น้องป้า
เอามานำไม่ยังบอก
มาทางนี้ก็เป็นไอศครีมแก้ร้อน
จักบาทตัวนี้ เอาแม่เอาหมูโม่เผาดิ หัวผัวได้จ้าหัวผัวเด้อ
โอ้ยมาคั่วกลางทางเลย น้ำอ้อย บรรยากาศดีค่ะพี่น้องมาเนี่ยมีลม ปกติมาส่องตะอูนี่สิฮ้อนฮ้อน โอ้พ่อใหญ่ได้หยังเนาะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้หยัง <laughs> คือไรคือไรแนวไม่แห้งแท้ คอยที่ดีลงเลย อันเด โอ้กระติกเหรอ กระคกอ่ะคกปูนหน่อยตอนนี้
เออพวกกูหน่อยนึง
เออ จักบาทละ
เจ้าบาทเนี่ย
สุดนั้นเท่าไหร่วะ ห้าสิบเออเขาไปถามไปนะห้าสิบ นี่เด้กระติบเขาหลายหน่อย
ได้อยู่ เออ มันกูยันบ่เอาตัวกูไทย
มาเบิ่งมาเบิ่งทางนี่คือเป็นตาหักค่ะพี่น้อง โอ้เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ โอ้อันนี้โถใส่ข้าวพี่น้อง กระติบข้าวหน่อยพี่น้อง ห้าสิบบาท ลวดลวดลวดลายหนึ่ง
นะ
ของหน่อยๆเอาจอกแอกแกก
เพราะว่าเอาตัวมันมันบ่เป็นบ้านะนะเฮ้ย
อืม หลายหลายอันหลายอย่าง
อิหยังบ่จ้า
โอ้มันนี้มีหอย เป้งเป้งโอ้มายังไม่ได้กับลายคือเก่า
โอ้ยแม่เป้ง
<laughs> อ้าสงสัยแม่นหยังว่าซั่น เออ เออหน่อยๆก็สงสัยแม่นหยังนี่เพิ่นว่า ไปไปดูข้างในกันค่ะ โอ้ขนมครกตัวนี้ โอ้คนหลายค่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นกันได้บ่
มาย่ำใดก็เยอะคือเก่า
มีหกสิบแล้วไหมเด้อ
รถในที่ละแปดที่บ่ได้
อืม
ตัวนี้ร้อยหนึงเขียนน้อย
เขียดน้อย
ได้ได้ เอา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 แปดสิบห้ากัน
เก้า
เอาเอาสองอัน
ชิมหนึ่ง
เอาใส่อันไผอันมันเด้อ
อืม ใหม่ของเราอยู่ตัวเหรอ
ฮะไม่อยู่บ่
ใหม่ๆเลย บ้านเพิ่นหลายค่ะ มาย่ำใดก็คือเก่า
ไอหมดแล้วจ้าเป่งแล้วจ้าเด้อ
อืม
เอ้ยอยู่อาหารนางสามกะทิเขาเจออยู่
คลิปนี้ซ้ำนี้ละจ้า พากันมาลอดตลาดเพื่อนบ้านช่องตะอือกับพี่เนาะ อ่า ซ้ำนี้ละจ้า